อ่าสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง TON MEE KIK ครับนี่ครับแม่นางกิ๊กครับผู้จัดการส่วนตัวผมเองครับจัดการทุกอย่างเลยครับ เยี่ยมเมียอีกแล้วครับเช้าเช้า วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันหยุดของผมอีกแล้วครับเดี๋ยว พาเมียไปหาเงินกันอีกแล้วครับ ใกล้สิ้นเดือนนะครับตังค์เริ่มหมดครับผม ตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งแล้วครับ อาจจะวิ่งจนถึงช่วงเย็นๆก็พอครับวันนี้ไม่เยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็กดงานได้แล้วครับอ่าเป็นงานของรถห้าประตูนะครับ มีบริการช่วยยกของด้วยนะครับ ได้มาราคาสามร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะครับอ่าไปรับแถว ซอยงามวงวานสี่สิบเจ็ด มาส่งแถว แจ้งแจ้งวัฒนะปากเกร็ดสามสิบสี่นะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินทางเข้าไปรับของอยู่ครับมีบริการช่วยยกด้วยเดี๋ยวไปดูกันครับว่าของจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูของกันเลยครับไป ครับ อ่าครับตอนนี้ก็ไปรับของมาแล้วครับ เป็นอะไรไม่รู้ครับคล้ายๆโปรชัวครับ หนักมาก ยกกันสองคนเมื่อกี้เกือบไม่ไหว ถ้ามาคนเดียวเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูปลายทางว่าตั้งยกไกลหรือเปล่าครับหรือเดี๋ยวไปส่งของอะไรครับนี่ครับดูรูปเลยครับนี่นี่ใหญ่มาก โอเคครับเดี๋ยวไปส่งของกันเลยครับ
ใช่หนัก สแกนได้ไหมคะ
ได้ครับ
เท่าไหร่คะ
สามร้อยสี่สิบบาท
คนละรหัสนั้น
งั้นก็ไม่มีครับ
ตั้งแต่มันเป็นแบบว่า
อ่าครับก็ส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโคตรหนักเลยครับผม ดีก็ยกไม่ไม่มากครับบริการยกของได้เพิ่มหนึ่งร้อยก็แค่ เอาของลงจากรถแล้วก็ถึงเลยครับเดี๋ยวคนปลายทางเขาก็ช่วยด้วยครับแต่ตอนนี้ครับ เมียหาของกินอีกแล้วครับได้มาอีกแล้วครับนี่เจอของกินไม่ได้ครับได้มะม่วงมาหนึ่งถุงครับ เป็นธรรมดาของ แม่นางกิ๊กนะครับ ก็เดี๋ยวไปหางานสองกันต่อครับว่าจะได้เป็นงานอะไรครับ อ่าครับตอนนี้ก็ได้งานที่สองแล้วครับ เป็น งานรถสี่ประตูนะครับอ่าตอนนี้อยู่ในเมืองทองธานีนะครับผมได้ราคาสองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับอ่าเดี๋ยวไปส่งแถว อ่าบางกรวยครับอำเภอบางกรวยนนทบุรีนะครับผม อ่าตอนนี้ก็กำลังเข้าไปรับสินค้านะครับไม่รู้ว่าคืออะไรครับ อ่ามี ไม่มีแล้วครับโอเคเดี๋ยวไปดูครับว่าของเป็นอะไรครับผมไปครับ ไปเอายังไม่ไปอีกไปดิ ไปไปครับไป ไปอีก ยัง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  ไปครับไปไปเลยไปดีกว่าครับ อ่าครับตอนนี้ก็ รับของมา เรียบร้อยแล้วครับอ่าเป็นลังสามลังนะครับ นี่ครับตามนี้เลยครับนี่ ไม่ใช่ครับนี่ครับอันนี้อันนี้กิ๊กครับอันนี้ลังคือลังอันนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปส่งกันเลยครับแถว แถวไหนวะ
บางกะปิ
ไม่ใช่บางกะปิบางกรวยนนทบุรี ก็ใช้อ่า จี พี เอส เดินทางยี่สิบกิโลนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับ หักอะไรนิดอันนี้หน่อย เดี๋ยวเราไปส่งกันเลยครับผม เปิด จี พี เอส ดูใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปส่งของกันเลยครับผม อ่าครับเมื่อกี้ก็ไปรับของมาแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเมืองทองก็ไปส่งแถวๆบางกรวยครับเป็นลังสามลังครับแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรครับ มันเป็นแบบไหน มันคืออะไร มันคืออะไร มันไม่รู้กินน้ำจมแล้วก็จมน้ำจิ้มกินน้ำจมแล้วก็จมน้ำจิ้มมันกินยังไง มันคืออะไร มันกินแบบไหน บัดสีจัง อ่าครับตอนนี้ก็มาถึงที่ส่งของแล้วครับเดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนครับ อ่าครับตอนนี้ลูกค้ายังไม่รับนะครับ เอาไงดี
ตัวตอนกลาง
สองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะสองเท่าไหร่นะ
สองเจ็ดสี่ครับ ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็โทรหาลูกค้าอยู่สักพักหนึ่งครับ ตอนนี้ก็สามลังครับ ไม่ไกลมาก โอเคครับ เดี๋ยวไปต่องานต่อไปเลยครับ ไปครับ อ่าครับ ตอนนี้ก็ได้งานที่สามแล้วครับ เมื่อกี้ลูกค้าโทรบอกว่าไปรับของที่ศูนย์ล้างรถ บี เอ็ม นะครับ อ่า พูดมาแว่วๆว่าเป็นปั๊มน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าปั๊มน้ำอะไร โอ้ย ไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหนหรือว่าเล็ก แต่เขาเรียกรถสี่ประตูไม่น่าจะใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นปั๊มน้ำแบบไหนครับ ไปครับ เดี๋ยวไปถึงที่รับของเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับว่าคือปั๊มน้ำอะไรครับ ไปรับของกันเลยครับ อ๋อลืมบอกครับ อ่าอันนี้ได้มาสองร้อยสามสิบบาทนะครับ งานที่สามของวันนี้นะครับ อ่า ไปรับแถวจรัญสนิทวงศ์ครับ ส่งแถวรามอินทรานะครับ ไปครับ รับของกันครับ ครับ ได้ไหมอันเดียวนะครับ ที่ต้องลงทางไหนทางเดิมไหมครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปั๊มน้ำหนึ่งตัวครับ ก็ไม่ใหญ่มากครับ เดี๋ยวมีคนยกให้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ครับ ที่นี่โอ้ยโคตรระวังเลยครับ มีแต่เบนซ์กับ บี เอ็ม ครับ สอยเข้าไปนี่เรียบเรียบร้อยเลยนะครับ มีแต่รถแพงๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปส่งปั๊มน้ำกันเลยครับ ไปครับ แถวรามแถวรามอินทราครับผมไป ครับ ตอนนี้ฝนตกรถติดมากเลยครับ กว่าจะถึง คิดว่าส่งงานนี้เสร็จกลับแล้วครับ ไม่เอาแล้วครับ รถติดไม่ไหวไม่คุ้มครับวันนี้ ราคาได้แค่นี้บวกค่าน้ำมันกว่าจะถึงแต่ละงานไม่คุ้มครับ เดี๋ยววันนี้กลับดีกว่าแต่เดี๋ยวส่งงานเสร็จแล้วก็อาจจะกลับเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้ยังอีกเป็นชั่วโมงครับกว่าจะถึงครับ รับงานมาตั้งนานแล้วครับ รถติดหนักมากเลยครับ
มันมีแต่วันมรณะ เข้าใจไหมคุณมรณะ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
วันชาตะหรือวันเกิดของเธอน่ะอยู่ไหน
เหรอ
ธรรมดาคนตายมันต้องมีเนาะ
ชาตะมรณะ
ชาตะวันที่เท่าไหร่มรณะวันที่อะไรปีอะไรนะครับและนี่ฮะมรณะพร้อมกับลูกหลายคนก็สงสัยเอ๊ะเธอมีลูกด้วยเหรอแล้วลูกตายไปพร้อมกันเหรอลูกยังไงคนก็ไปสืบจนกระทั่งเรื่องนี้โป๊ะขึ้นมาว่าผู้หญิงคนนี้จริงๆไม่น่าจะตายแต่สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อหนีหนี้และหนีค่าเช่าห้องนะครับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยลงไปที่หอพักแห่งหนึ่งครับบริเวณหมู่สิบตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีไปพบกับแก้วอายุ ยี่สิบสี่ ปีซึ่งจริงๆแล้วเป็นเพื่อนของนางสาวรุ่งทิวาหรือว่าใบเฟิร์นอายุ สิบเก้า ปีใบเฟิร์นเนี่ยเป็นคนสร้างเรื่องว่าตัวเธอเองตายไปแล้วนะครับแก้วเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตั้งแต่รู้จักกันมานะฮะแก้วเอง
จะรู้อะไรเนี่ยนี่
เออแต่แล้ว
ก็ช่วยเหลือใบเฟิร์นเรื่องเงินตลอดเพราะว่าเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
เอาไปลงตึงโกดนะ
จนแก้วเนี่ย
ฮะ
ถูกเจ้าหนี้ของใบเฟิร์น
แต่เจอเอาไปลงไอ้นั่นติดจนเว็บนะ
มาทวงเงินไปด้วยเลย
โดนข่มขู่ครับบอกว่าห้ามเอาไปลง
พอแก้วเนี่ยทักไปถามใบเฟิร์นว่าใบเฟิร์นติดหนี้เจ้าหนี้เขาแล้วตอนนี้เขามาทวงถึงแก้วแล้วเนี่ย
ถ้าเอาไปลงโกรธครับ โดนข่มขู่แล้วครับ หมดสิทธิ์ครับ
ทำยังไงดีใบเฟิร์นไม่ตอบอะไรคุณ
ขอลงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่รับคำตอบว่าจะใช้หนี้ที่ไปหยิบยืมคนอื่นมา
นิดเดียว
อืม
อย่างไรแล้วก็เมื่อไหร่นะครับ
ไม่เอาครับไม่เอาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวงอนแล้วครับตอนนี้งอนแล้วครับเขาห้ามถ่ายตอนเขาไม่สวยครับ
แต่ใบเฟิร์นเนี่ยบอกว่าจะกลับบ้านที่จังหวัดหนองบัวลำพูไปหาแม่ แล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยระหว่างแก้วกับใบ
อ่าครับเมื่อกี้ก็ส่งปั๊มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาส่งแถวรามอินทรานะครับรับมาจากจรัญสนิทวงศ์นะครับผมก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยครับประมาณยี่สิบกิโลครับเพราะว่ารถติดหนักมากครับวันนี้อาจจะมีบางพื้นที่ครับมีน้ำท่วมขังครับทำให้รถติดนะครับแล้วก็มีฝนตกบางช่วงเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็วิ่งมาตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งครับ อ่าตอนนี้ก็ได้มาสามงานนะครับอ่าได้ยอดเจ็ดร้อยสิบแปดบาทนะครับผม ก็พอก่อนครับเดี๋ยวกลับที่พักดีกว่าครับ ไม่ไม่คุ้มครับวันนี้เพราะว่ารถติดหนักมากครับ อ่ากว่าจะเสร็จแต่ละเที่ยวใช้เวลานานพอสมควรนะครับค่าน้ำมันก็กินเยอะมากครับ เดี๋ยววันนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอ่าก่อนที่จะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์ครับ กด subscribe ครับ แล้วก็เข้ามาพูดคุยในคอมเมนต์กันได้นะครับ มาสอบถามกันได้นะครับถ้าไหนผมรู้ผมก็จะตอบง่ายนะครับถ้าไหนไม่รู้ก็ก็คือไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะไปหาคำตอบมาตอบให้ครับถ้าหาได้นะครับไปครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะน้องเบาปีล่วงกดตายนี่ เด็กตายมาแล้วกันมั้งก็ได้นะ จู้